เมื่อสามีแอบมีชู้แล้วถูกภรรยาจับได้ เขาเลยได้รู้นรกบนดินเป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง Loving Adults นำแสดงโดยดาซาลิม ซอนยาลิเตอร์ และซูสวิงกิน สามารถรับชมกันได้ที่ Netflix นะครับ ขณะเลน่ากำลังวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ามืด นักสืบก็บรรยายว่า คดีฆาตกรรมส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับความรัก และฆาตกรมักเป็นคู่สมรส ส่วนแรงจูงใจก็คือความหึงหวง แล้วภาพก็ตัดมาที่คริส สามีของเลน่า เขานั่งอยู่ในรถท่ามกลางความมืดและสายฝน ซึ่งพอเห็นเลน่าวิ่งผ่านก็สตาร์ทรถและขับพุ่งชนเธออย่างแรง จากนั้นก็ร้องไห้ออกมา ด้านนักสืบ เขาเล่าเรื่องคดีของคริสกับเลน่าให้ลูกสาวของตัวเองฟัง พร้อมสอนว่าความรักทำให้ถึงตายได้ แต่ลูกสาวก็สนใจในคดีของทั้งคู่มากกว่า 3 วันก่อนที่เลน่าจะถูกรถชน เธอตื่นขึ้นมาตอนตี 4เพราะมีคนส่งข้อความมาหาคริสทำให้เธอสงสัย เขาเลยรีบบอกปีเตอร์เป็นคนส่งมา แต่เธอก็ไม่เชื่อเลยจะขอดู และเดาว่าเขากำลังคบชู้ แต่เขาก็ไม่ให้อยู่ดี โดยอ้างว่ามันไม่สมควร blah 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 เธอที่รำคาญเขาแก้ตัว จึงตรงเข้าไปแย่งโทรศัพท์ คริสเห็นอย่างนั้นจึงตัดสินใจปาโทรศัพท์ใส่กำแพงทันที แล้วนักสืบก็บรรยายเสริมว่าคริสกับปีเตอร์รวมกันก่อตั้งบริษัทก่อสร้าง ซึ่งเติบโตอย่างรวดเร็ว ส่วนเลน่าในอดีตเธอเป็นนักไวโอลินมากด้วยพรสวรรค์ แต่ก็ต้องละทิ้งอาชีพ เพื่อออกมาดูแลโยฮัน หรือลูกชายของเธอที่ป่วยหนัก รุ่งเช้า เลน่าก็ทักทายคริสเหมือนปกติทำให้เขาแปลกใจ แล้วก็หันไปบอกลูกชายให้มาช่วยก่อกองไฟในเทศกาลมิดซัมเมอร์ด้วย ซึ่งพอได้คุยกัน เลน่าก็ขอโทษคริสเรื่องเมื่อคืน เขาจึงขอโทษกลับที่ทำตัวงี่เง่าไปหน่อย สักพักเลน่าก็อาสาจะนำโทรศัพท์ไปซ่อมให้ เพราะจะไปล้างรถพอดี แต่คริสก็รีบปฏิเสธทันทีครับ เมื่อคริสมาถึงไซต์ก่อสร้าง ปีเตอร์ก็บอกสรรพากรขอดูบัญชีทำให้เขาตกใจ แต่พอรู้เป็นการตรวจตามปกติก็โล่งใจ แล้วก็ปล่อยให้ปีเตอร์จัดการ สักพักคริสก็ไปหาวิศวกรสาวชื่อเซเนีย เลยได้รู้คนที่ส่งข้อความมาตอนตี 4ก็คือหล่อน และทั้งคู่คบชู้กัน ซึ่งข้อความที่ส่งมานั้นก็เพื่อให้เขาตัดสินใจเสียทีว่าจะเลือกใครระหว่างเลน่ากับหล่อนทำให้คริสหนักใจมาก ส่วนเลน่าเธอกำลังทะเลาะกับพนักงานล้างรถเรื่องเติมเงินลงไปในบัตร เนื่องจากพนักงานอยากให้เติมเงินเยอะๆ ซึ่งพอเธอเห็นคนมาต่อท้ายแถว สุดท้ายก็ยอมใจจ่ายไป สักพักก็โทรไปหาเครือข่ายโทรศัพท์ของคริสเพื่อขอดูข้อความ พร้อมกับส่องดูเฟซบุ๊กของคริสไปด้วย แต่ยังคุยไม่ทันจบ เธอก็ไปเห็นภาพคู่ของคริสกับเซเนียกำลังส่งสายตาหวานๆให้กัน เลยวางสายทางนั้นไป ขณะคริสกับเลน่ากำลังแต่งตัวจะไปงานเลี้ยงเธอก็พยายามยั่วเขาแต่เขาก็ไม่สนเธอเลยทำให้เธอกังวลยิ่งไปถึงงานแล้วคริสขึ้นไปกล่าวชื่นชมเซเนียต่อหน้าพนักงานทุกคนและส่งยิ้มหวานให้กันก็กังวลเข้าไปใหญ่ ดังนั้นพอเลน่าเห็นเซเนียเดินขึ้นไปชั้นบนเธอเลยถอดรองเท้าและค่อยๆย่องตามหล่อนไปจนเห็นคริสกับเซเนียกำลังมีอะไรอะไรกันแล้วพอเซเนียเห็นเธอก็ยิ้มเย้ยหยันออกมาทำให้เธออึ้งจนพูดอะไรไม่ออกด้านคริสขณะเตรียมไม้ไว้ก่อกองไฟกับคิมหรือเพื่อนสนิทเขาก็ถามเพื่อนถึงตอนที่เพื่อนหย่ากับอดีตภรรยาทำให้เพื่อนรู้คริสกำลังจะหย่ากับเลน่าเลยแนะนำให้พูดออกไปตรงๆเมื่อคริสกลับมาถึงบ้านก็รวบรวมความกล้าไปคุยกับเลน่าแต่ก็คุยแบบอ้อมไปอ้อมมาเธอจึงพูดแทรกว่าเห็นเขามีอะไรอะไรกับเซเนียเมื่อคืนก่อนเขาจึงพยายามพูดแก้ตัวแต่เธอก็เปลี่ยนไปคุยเรื่องกลัวจะโดนจับข้อหาร่วมกันฉ้อโกงเงินบริษัททำให้เขาโมโหเพราะที่ทำไปก็เพื่อนำเงินไปผ่าตัดลูกชายเธอจึงแย้งเพราะเคยบอกแล้วว่าให้กู้หรือให้เธอไปทำงานหาเงินเมื่อ15 ปีก่อนก็ได้เขาจึงโวยขึ้นมาเพราะเคยตกลงกันไว้แบบนั้นเธอเลยโมโหบ้างเพราะเธอยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อลูกดังนั้นถ้าเขาทิ้งเธอไปตอนนี้เธอก็จะไม่เหลืออะไรเลยพร้อมยกตัวอย่างอดีตภรรยาของคิมที่ตอนนี้เป็นพนักงานขายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและถ้าเขาเลิกไม่นั่นจริงเธอก็จะนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจก่อนจะพูดทิ้งท้ายไม่รู้ว่าเซเนียจะรักเขาอยู่ไหมถ้าต้องติดคุกสัก5 ปี ต่อมาคริสก็ไปคุยกับปีเตอร์เพื่อจะแก้ไขบัญชีกลับแต่ปีเตอร์ก็บอกแก้ไขไม่ทันทำให้เขาเครียดมากจากนั้นก็ไปบอกเซเนียว่าเขาเลิกกับเลน่าแล้วทำให้หล่อนดีใจพร้อมชวนเขาไปเจอกับแม่ของหล่อนคืนนี้เมื่อคริสได้เจอคิมอีกครั้งก็บอกเรื่องหย่ากับเลน่ามีปัญหา ดังนั้นคิมเลยแนะนำให้พาเลน่าไปคุยกับเพื่อนเก่า ส่วนเลน่าเมื่อได้ดูรูปแต่งงานเก่าๆก็ร้องไห้แต่พอนึกถึงหน้าของเซเนียก็รู้สึกโกรธแค้นขึ้นมาด้านคริสเขาขับรถไปหาเพื่อนเก่าของเลน่าซึ่งไม่ได้เจอกันมาเกือบ18 ปี และพอได้คุยกันเขาก็พูดเข้าเรื่องทันทีเลยได้รู้เลน่าเป็นคนทำอะไรสุดขั้วไม่ใช่คิดจะทิ้งก็ทิ้งแล้วหล่อนก็เล่าเรื่องไม้หรือแฟนเก่าของเลน่าให้ฟังว่าวันหนึ่งแฟนหนุ่มได้มาขอเลิกกับเลน่าแล้วไปคบกับแม่สาวคนหนึ่งหลังจากนั้นแฟนหนุ่มก็ตกหน้าผาตายทำให้คริสเริ่มกลัวก่อนที่เพื่อนเก่าจะพูดทิ้งท้ายว่าจากการที่หล่อนหย่าร้างมาก่อนเลยรู้การหย่าก็เหมือนกิจกรรมทางธุรกิจ เงินบ้านลูกๆการข่มขู่การเปิดโปงใครเป็นคนผิดและการต่อรองต่อมาคริสก็ติดต่อไปหาแฟนใหม่ของไมค์เพื่อถามเรื่องราวการตายของไมค์อีกครั้งหล่อนจึงเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งขณะมีอะไรอะไรกับไมค์ตอนไปเที่ยวหล่อนก็รู้สึกเหมือนมีคนมามองทั้งคู่จึงลุกไปแต่งตัวทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงไม้กรีดร้องออกมาซึ่งหล่อนก็มั่นใจว่าเห็นเลน่าอยู่ที่นั่นทำให้คริสรู้สึกกลัวโดยไม่รู้ตัวเลยว่าเลน่าแอบติดตามและกำลังดูเขาอยู่ ส่วนนักสืบบอกกับลูกสาวว่าเคยสอบถามแฟนใหม่ของไมค์แล้วแต่คำตอบของหล่อนก็ไม่ตรงกันเลยสักครั้งส่วนเลน่าเธอซ้อมดนตรีอยู่ที่โรงเรียนโดยมีครูสอนดนตรีเป็นพยาน ตกเย็นคริสก็ไปพบแม่ของเซเนียทำให้ทั้งคู่มีความสุขต่างกับลอร่าที่รู้สึกแย่ขณะแอบดูทั้งคู่เมื่อคริสกลับมาที่บ้านเลนาก็ไล่คริสออกไปจากบ้านเขาจึงเปลี่ยนไปคุยถึงเรื่องไม้เสียชีวิตเพราะคิดว่าเป็นฝีมือของเธอพร้อมแนะนำให้เธอไปคุยกับเพื่อนเก่าทำให้เธอขำที่เขาเชื่อข่าวลือบ้าๆนั่นจากนั้นก็ไล่คริสอีกครั้งแต่เขาก็จะไม่ยอมไปไหนเพราะกลัวเธอโทรไปแจ้งตำรวจเธอเลยบอกข้อแม้ว่าถ้าอยากอยู่ที่นี่ต่อก็ต้องเลิกกับเซเนีย ทำให้คริสอึกอักทว่าก็ยอมโทรไปหาเซเนียแต่สุดท้ายก็ไม่กล้าบอกเลิกอยู่ดีเลนาจึงโมโหขึ้นมาพร้อมไล่คริสออกจากบ้านไปทำให้คริสโมโหมากด้านคริสเขาขับรถมาที่บริษัทจากนั้นก็ขับรถตู้ของบริษัทออกไปเพื่อไปดักรอเลนา และภาพก็ตัดไปเมื่อตอนต้นเรื่องหลังคริสขับรถพุ่งชนเลนาเขาก็ขับรถเข้าบริษัทแล้วก็แกล้งไปกดกาแฟเพื่อให้พนักงานทำความสะอาดเห็นและคิดว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ทั้งคืนต่อมาคริสก็กลับมาที่บ้านและก็ได้เจอลูกชายซึ่งพอลูกถามถึงแม่หรือเลนาเขาก็น่าเสียขึ้นมาทันทีจึงไปอาบน้ำแล้วก็จะดื่มย้อมใจ ทันใดนั้นเลนาก็โผล่มาทำให้เขาตกใจมากซึ่งเธอเองก็ตกใจแล้วก็งงเช่นกันว่ามาที่บ้านทำไม เขาเลยรีบแก้ตัวว่าเลิกกับเซเนียแล้วรวมถึงได้รู้วันนี้เธอลองวิ่งเส้นทางใหม่ รุ่งเช้าขณะคริสจะไปส่งลูกไปโรงเรียนเพื่อนบ้านก็มาบอกมีผู้หญิงถูกชนตายอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนักทำให้คริสเริ่มกังวล หลายวันต่อมาคริสกับเลนาก็ได้จัดงานปาร์ตี้ฉลองลูกเรียนจบทันใดนั้นนักสืบกับคู่หูก็มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องผู้หญิงถูกรถชนนักสืบเลยได้รู้คืนนั้นคริสกลับดึกแต่ก็มีพยานที่สำนักงานเลยมอบนามบัตรไว้ให้เฉยๆส่วนคริสก็แก้ตัวกับเลน่าว่าที่กลับดึกเป็นเพราะคืนนั้นเขาไปบอกเลิกกับเซเนียมา ด้านคริสเขารู้สึกผิดมากจึงจะไปมอบตัวแต่ตำรวจก็ให้นั่งรอก่อนสักพักลูกชายก็ส่งข้อความมาขอบคุณเรื่องงานปาร์ตี้กับได้ยินนักข่าวเดาว่าผู้ต้องหาขับรถชนคงหนีออกนอกประเทศไปแล้วเขาที่กลัวลูกจะลำบากถ้าตัวเองต้องติดคุกจึงลุกออกจากสถานีตำรวจไป ส่วนเลน่าขณะนำรถไปล้างก็พบไม่มีเงินในบัตรจึงโวยพนักงานยกใหญ่ พนักงานเลยไปตรวจสอบก่อนจะบอกไม่กี่วันก่อนเธอเพิ่งจะมาล้างรถไป เมื่อคริสกลับมาที่บ้านก็พบเลน่ารออยู่พร้อมพูดถึงเรื่องไปเถียงกับพนักงานล้างรถมาจนพนักงานส่งคลิปมายืนยันว่าเธอมาใช้บริการจริงแต่นั่นกลับเป็นภาพที่คริสนำรถตู้ที่ชนคนไปล้างเขาเลยพูดอะไรไม่ออกสักพักลูกชายก็มาตามจนเห็นพ่อแม่มึนตึงใส่กันจึงกลัวพ่อแม่จะหย่าคริสเลยไล่ให้ลูกออกไปก่อนทำให้เธอเดาได้ในทันทีว่าเขาชนคนผิดและจริงๆต้องการจะฆ่าเธอ ทำให้เธอกลัวมากและก็ตกใจที่เขาฆ่าคนบริสุทธิ์จึงจะโทรแจ้งนักสืบส่วนคริสก็พยายามแก้ตัวไปต่างๆนานาแต่พอเห็นไม่ได้ผลก็รีบไปคว้าโทรศัพท์ของเธอมาและบอกนักสืบไปว่าเห็นรถตู้ชนคน เลนาจึงฉวยโอกาสนั้นวิ่งหนีไปขึ้นรถขอโทรศัพท์คืนแล้วก็ขับหนีไป ไม่นานนักนักสืบกับคู่หูก็มาที่บ้านคริสจึงกอดลูกชายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะไปมอบตัวแต่นักสืบก็แค่มาถามถึงป้ายทะเบียนรถตู้เท่านั้นทำให้เขาประหลาดใจที่เลนาไม่ได้แจ้งนักสืบสักพักก็มีข้อความมาจากเลนาโดยนัดเจอกัน3 ทุ่มคืนนี้ เมื่อคริสไปเจอเลนาเธอก็มาแปลกเพราะจะไม่ยอมให้เขาต้องติดคุกเนื่องจากมันจะนำปัญหามาให้เธอกับลูกทำให้เขาดีใจแต่เธอก็มีข้อแม้คือเขาต้องไปกำจัดเซเนียเพื่อหล่อนจะได้ไม่เป็นปัญหาในอนาคต คริสเลยอึ้งไปเลนาจึงเสริมว่าถ้าเขาทำทั้งคู่ก็จะเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดและความสัมพันธ์ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่คริสก็ไม่เอาด้วยแล้วก็อ้างว่าเธอถูกจับลูกชายจะอยู่ยังไง ทำให้เธอขำเพราะก็แค่วางแผนให้ดีมีพยานเหมือนกับที่เธอจัดการไมค์ก็พอแล้วภาพก็ย้อนกลับไปตอนที่เลน่ายังเด็กพอเธอเห็นไมค์กับแฟนใหม่มีอะไรอะไรกันก็โมโหจึงฉวยโอกาสตอนที่ไมค์ไปยืนสูบบุหรี่ที่ริมผาผลักไมค์ตกลงไปเสียชีวิตแล้วก็รีบวิ่งกลับไปยังห้องซ้อมดนตรีจากนั้นก็สีไวโอลินทันทีที่เครื่องเล่นเล่นเพลงจบสักพักครูสอนดนตรีก็เข้ามาบอกว่าจะปิดห้อง ด้านคริสสุดท้ายเขาก็ร่วมมือกับเลน่าโดยทำทีมมาเที่ยวยังรีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วพอกลางดึกเขาก็ปีนหน้าต่างเพื่อออกไปหาเซเนียอย่างบ้านพักตากอากาศของเธอโดยที่เลน่าคอยย้ำว่าต้องทำให้เหมือนอุบัติเหตุมากที่สุดเมื่อคริสได้เจอกับเซเนียหล่อนก็ไม่ให้เขาเข้าบ้านเขาจึงทุบกระจกแล้วก็เดินเข้าไปคุยโดยบอกเขาไม่เคยรักใครเท่าหล่อนแล้วก็ค่อยๆเข้าไปคุยกับหล่อนดีๆพร้อมหาวิธีจะกำจัดหล่อนไปด้วยส่วนเลน่าเธอไปเปิดน้ำในห้องน้ำแล้วก็โทรสั่งอาหารจาก room service สักพักก็ใช้โทรศัพท์ของคริสส่งข้อความบอกเลิกกับเซเนียซึ่งพอพนักงานมาส่งอาหารเธอก็จะให้ทิปโดยทำทีแกล้งเดินไปที่ห้องน้ำและเปิดเสียงของคริสที่บันทึกไว้ขึ้นมาเพื่อพนักงานจะได้คิดว่าคริสอยู่ในห้องน้ำจริงๆส่วนคริสก่อนที่เซเนียจะอ่านข้อความที่เลน่าส่งมาเขาก็เข้าไปเล้าโลมเธอและมีอะไรอะไรกัน หลังเสร็จกิจเซเนียก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักพักคริสก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆจึงเดินไปดูแล้วก็พบเลน่าอยู่ในสภาพเนื้อตัวเปื้อนเลือดพร้อมบอกคริสไว้แล้วว่าเขาคงไม่กล้าลงมือทำให้เขาตกใจ จากนั้นก็เข้าไปกอดศพของเซเนียก่อนจะร้องไห้ออกมา ด้านนักสืบกับคู่หูทั้งคู่มาตรวจสอบยังบ้านของเซเนียซึ่งคาดว่าถูกปล้นแต่ก็ไม่เจอทั้ง DNA หรือลายนิ้วมือของคนร้ายเลยซึ่งคอมพิวเตอร์กระเป๋าเงินกับมือถือของเซเนียก็หายไปด้วยแต่อย่างน้อยก็สืบจนรู้ว่าข้อความสุดท้ายเป็นคริสที่ส่งมาหาเซเนียดังนั้นนักสืบจึงไปที่บ้านของคริสทันทีเมื่อนักสืบกับคู่หูได้เจอคริสและเลน่าก็รีบบอกไม่กี่วันก่อนบ้านของเซเนียถูกปล้นและหล่อนหายตัวไป แต่คริสก็บอกไม่รู้เรื่องอะไรเลย ส่วนข้อความที่ส่งไปก็เป็นแค่ข้อความบอกเลิก เลนาจึงเสริมว่าช่วงที่ลูกชายป่วยทั้งคู่ละหองละแหงกัน ต่างฝ่ายเลยต่างมีชู้ เพียงแต่ตอนนี้กลับมาคืนดีกันแล้ว พร้อมบอกช่วงเวลาที่เกิดเหตุทั้งคู่กำลังไปเที่ยวกันอยู่ทำให้นักสืบกับคู่หูเครียด และคิดว่าเซเนียคงตายไปแล้วแน่ๆ แต่ก็สงสัยแค่ปล้นทำไมศพถึงหายไป คู่หูเลยเดาว่าคงมีหลักฐานบางอย่างที่จะโยงไปถึงฆาตกรได้ ดังนั้นนักสืบจึงสั่งให้ตำรวจนำสุนัขไปตรวจสอบในป่าและท่าเรือทันที ขณะคริสกับเลน่ากำลังจัดกิจกรรมเทศกาลมิดซัมเมอร์ เขาก็หันไปเห็นตำรวจกำลังนำสุนัขมาตามหาศพของเซเนียทำให้ทั้งคู่กังวล ดังนั้นคริสจึงรีบไปจุดกองไฟที่อยู่กลางแม่น้ำกับเพื่อน ซึ่งขณะจุดนั้นคริสก็หันไปเห็นนักสืบมาที่ชายฝั่งพอดี เขาจึงรีบเร่งจุดไฟ และทันทีที่ไฟถูกจุดสุนัขก็หยุดเห่า ส่วนคริสก็ค่อยๆพายเรือกลับฝั่งทว่าขณะทุกคนกำลังร้องเพลง คริสก็หันไปเห็นครอบครัวหนึ่งกำลังใช้กล้องส่องทางไกล จึงรีบไปแย่ง โดยบอกจะขอส่องดูบ้าง จนได้เห็นศพของเซเนียอยู่ท่ามกลางกองไม้ทำให้เขาเสียใจมาก แต่สักพักเลน่าก็เข้ามาปลอบเขา พร้อมกับยิ้มออกมาอย่างสะใจ ก่อนจบ ภาพได้ตัดไปที่คริสกับเลน่าตัดสินใจขายบ้านและย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนนักสืบกับลูกสาว ลูกยังคงสงสัย เพราะถึงเผาศพของเซเนียไป กระดูกก็ต้องยังอยู่ แต่นักสืบก็ไม่รู้มันอยู่ตรงจุดไหนทว่าอย่างน้อยก็เจอทรัพย์สินบางส่วนของเซเนียที่ถูกปล้นไป ซึ่งเป็นคริสเองที่แกล้งนำไปทิ้งไว้ที่ริมทะเลสาบ เพื่อให้มองว่าเป็นการปล้นจริงๆ สักพักก็มีคนมาเรียกลูกสาว นั่นเป็นเพราะเธอกำลังจะแต่งงาน และที่นักสืบหรือพ่อเล่าให้เธอฟัง ก็เพราะต้องการจะสื่อว่าความรักมันอันตรายนั่นเอง สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของคริสที่ไปมีชู้แล้วภรรยาจับได้ ดังนั้นเขาจึงจะเลิกกับภรรยา แต่เธอก็ดันกุมความลับของเขาไว้ เขาจึงวางแผนฆาตกรรมเธอแทนทว่าเธอก็รอดมาได้ แล้วก็นำเรื่องนี้มาแบล็กเมย์เขา เพื่อให้เขากลับไปจัดการชู้ และสุดท้ายเขาก็ยอมทำเพื่อแลกกับการไม่ต้องติดคุก แล้วทั้งคู่ก็กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง ซึ่งเรื่องราวของคดีนี้ นักสืบได้นำมาเล่าให้ลูกสาวฟัง เพื่อให้เธอตระหนักว่าความรัก การแต่งงานไม่ใช่สิ่งสวยหรูเหมือนที่วาดฝันไว้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Loving Adults หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.4 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันโดยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ